พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เต็มบาทเต็มสตังค์เต็มอันนี้จริงๆเต็มบาทเต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านเห็นไหมองค์สังฆราชนะ แล้วพระเถรานุเถระจำผู้ใจหลายรูปเห็นไหมล่ะ นั่นแหละเป็นพระสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่พวกเรามันเป็นพระไม่เต็มบาทที่เนี่ย สติมันไม่สมบูรณ์บริบูรณ์นั่น ถ้าพระเต็มบาทเต็มเต็งจริงๆจะไม่กล้าเรียนเดียรฉานวิชา ทำเครื่องรางของขลังขาย พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามนี่คือเดียรฉานวิชา ห้ามเรียนในพุทธศาสนาห้ามเรียนในศาสนาเราโดยเด็ดขาดนะ เห็นไหมล่ะ เมื่อเราเป็นคนเต็มเต็งเต็มบาทสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นมนุษย์ เมื่อผู้เป็นบิดามารดาสอนปั๊บเราก็หยุดปั๊บ เราก็ไม่ทำชั่ว เพราะเราเป็นพระที่เต็มบาท นั่นเห็นไหมล่ะ ห้ามจับเงินจับทองนะลูกห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทองนะลูก ห้ามรับเงินรับทองด้วยมือถ้าจำเป็นต้องรับต้องมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับและเป็นผู้ใช้จ่ายให้ พระก็ยังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองอยู่ เอามือไปแตะเงินแตะทองอยู่ ยัดใส่ย่ามยัดใส่ถุงยัดใส่อะไรไปหาเที่ยวอยู่ก็แสดงว่าเป็นพระไม่เต็มบาทดิ พระเจ้ายังไงมาสอนกันนะ ฮะหรือหมู่คณะครูบาอาจารย์จะค้านผม นี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น สำเนียกดูตัวเองเต็มบาทได้ยังไง ถ้าเป็นคนจริงๆนั่น มนุษย์แท้จะต้องรู้บุญรู้บาป รู้ผิดชอบชั่วดีต้องรู้หมด นี่รู้นี่ นี่พ่อนี่แม่นี่ครูบาอาจารย์นี่รู้นี่ มนุษย์ที่เต็มบาท มนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์เนี่ยนะ ตอนนี้มันไม่ใช่ที่พอมาบวชมาก็มาเปลี่ยนลัทธิแล้วมาแปลงศาสนาแล้ว ต่อไปก็เราจะเห็นศาสนาใหม่ที่บอกว่าศาสนาอัปปี แต่ว่าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองและศาสนามหาโจรแต่นุ่งห่มผ้าเหลือง นี่ก็ตั้งกันขึ้นแล้วนี่แต่ยังไม่ได้ออกหน้าออกตาแค่นั้นเองเนี่ยแต่ตั้งด้วยกิริยาท่าทาง ลูกเห็นไหมล่ะ มันก็สมควรนะลูกเนี่ยเห็นไหมล่ะ เมื่อแกสิกขาลาเพศไปก็ ดูกันเอาที่ เป็นภาระของวงศาคณาญาติแล้วเนี่ย นั่นเราก็คิดว่า พัฒนาน่าจะเอาไปโน่นเอาไปสร้าง ที่พักให้แกเฝ้าสวนยางโน่น <laughs> จะมีผู้เฝ้าสวนยางให้เวลาไปไหนมาไหนจะได้สบายก็แกก็ไม่เต็มบาทไม่เต็มเต็งของแก บวชมาก็เป็นบาปเป็นกรรมสร้างบาปหาไม่ก็ตัวเองเฉยๆก็สึกขาลาเพศไปก็ดูแลกันเอานั่นก็เป็นภาระ มันก็ใช่อยู่แต่ว่าก็เป็นกรรมร่วมกันนั่นที่สร้างมามันเป็นแบบนั้นแต่ก็ยังดี ดีกว่าที่มาบวชในพระพุทธศาสนา ศาสนานี้เป็นศาสนาของผู้มีสติเต็มที่นะลูกนะที่เรียกว่า นี่ สติที่สมบูรณ์บริบูรณ์ มหาสติ แต่เดี๋ยวนี้เป็นอะไรล่ะ สติเขาไม่มี มหาปัญญา เห็นไหมล่ะ ปัญญาก็ไม่มีแต่กล่าวตัวเองว่าเป็นผู้เลิศด้วยปัญญาในการทำลายศาสนา สมัยพระไม่เต็มเตียงหรอกลูกอ่ะ พระไม่เต็มบาทหรอกลูกจะไปกราบดีกว่าลูกหากราบพระที่เต็มบาทเหมือนกราบพระองค์สังฆราชอย่างนั้นกับพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ผู้ที่ท่านไม่จับเงินจับทองไม่ใช้จ่ายเงินทองไม่รับเงินรับทองด้วยมือท่านจะเคารพพระพุทธเจ้าหมอบราบข้ามให้กับพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าคือศาสนาที่เลิศที่ประเสริฐของผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์พุทธทองที่เรียกว่าจิตอรหันต์เป็นผู้บัญญัติซึ่งหลักธรรมหลักวินัย พอเราบวชมาปั๊บนั่นจิตอัปปีแล้วจิตมหาโจรแล้วบัญญัติเพิ่มแล้วหาทางรวบทางเลี่ยงแล้ว เห็นไหมล่ะเต็มโลกเต็มรักษานั่นเราก็เห็นอยู่นี่ แต่ถ้าเราไม่ทำพวกเราไม่รักษาใครจะรักษาล่ะพวกเราจะเป็นมนุษย์สมบูรณ์ไหมล่ะ จะเป็นมนุษย์เต็มบาทไหมล่ะ เต็มบาทเต็ม ร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเต็มแสนเต็มล้านไหมล่ะลูกหรือจะพากันเป็นอย่างนี้เหรอ ฮะพอเราเข้า เอาพระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งเราก็ต้องเป็นมนุษย์ที่เต็มบาทนั่นเอง อันนี้มันไม่เต็มบาทนะ ไปวัดไหนก็พอกันไปวัดไหนก็พอกันอ่ะมันไม่ได้เกินกันเลยนะ บิณฑบาตก็โน่นโทรศัพท์เนี่ยหูไปไม่รู้มีกิจการอะไรกันนักกันหนา ลุงเห็นผู้เห็นมาแล้ว อ้างตัวเองว่าเป็นสายวัดป่าเป็นพระป่าไปบิณฑบาตโทรศัพท์แนบหู รับบิณฑบาตไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยมันอะไรกันนักกันหนา เห็นไหมล่ะก็เป็นพระไม่เต็มบาทเนี่ย มันมีกิจการอะไรกันนักกันหนา ลงปฏิโมกข์น่าจะปิดเครื่องขณะเขาเข้าห้องประชุมนี่ทางโลกเขาก็ยังให้ปิดเครื่องโทรศัพท์ไม่รับโทรศัพท์แต่ทางพระเราผู้ลงปฏิโมกข์สวดปฏิโมกข์ไปผู้เล่นโทรศัพท์เล่นไป